มาจะได้ดูให้ดีเป็นข้าราชการเปล่าเราอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
เออเอาแกะแกะแกะดูต่อหน้ากันเนี่ยเอาไม่ได้หรอกประพัดเขาไม่ธรรมดาเธอแกะซองนี้ก่อน
ที่ผมแกะเลยครับ
เออแกะเลยเอาแกะเลย
ผมไม่ครับต่อ
เออ เฮ้ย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 ติดสินบนเจ้าพนักงานนะมึงแกะออกมา
ผมไม่มีครับต่อ
ฉันก็ไม่รู้เนี่ยฉันก็เสี่ยงเนี่ยฉันมาเป็นพยานเนี่ยฉันโดนย้ายเนี่ยฉันโทษแกแหละ เปิดออกมาเปิดออกมาเปิดออกมาแล้วแกก็ไปบอกปอพัดแบบที่ฉันบอกด้วย
ผมก็ไม่รู้ ผมไม่รู้ครับ
เล่นกับใครไม่เล่นแกะเปิดออกมาฉีกออกมาเองถ่ายวีดีโอไว้ ตกลงใครเป็นคนให้มา พูดมา
ผมไม่รู้ครับปอพัดเป็นคนสั่งเอกสาร
ปอพัดเป็นคนสั่งให้เอาซองนี้มาให้แล้วซองนี้ปอพัดเป็นคนให้คุณมาด้วยใช่ไหม
ครับ
อ่ะเปิดมานี่จะแกะตัดเลยไม่ต้องกลัว เออ ไม่ต้องไปแจ้งความหรอก นี่แหละพรทิพย์นี่แหละอ้าวเปิดออกมาดู
ครับ
เออ
เงินครับ
เออเงินเนาะ
ครับ
อ่ะเชิญผอธนงออกมา เชิญผอธนงมา อยากทำให้เป็นเรื่องเนี่ย
แต่นี่ผมไม่ทราบจริงๆครับผมแค่รับเอกสารผมไม่ได้
เออรับมาเนอะเออ
เขาบอกให้มาส่งเฉยๆครับ
อืมเขาบอกให้มาส่งเฉยๆนะแล้วก็ไปกลับไปเล่าให้เขาฟังด้วยนะ
ครับ
ว่ามันเป็นแบบเนี้ย
ครับ
เออ เฮ้ยไม่ได้เลยแล้วเขามาทำงานได้ไงที่โดนพักราชการอยู่ไม่ใช่เหรอ
เขาให้ผมออกไปเจอข้างนอกครับเขาฝากเอกสารมาครับ
เออแล้วคุณแล้วคุณแล้วคุณออกไปทำงานให้เขาได้ยังไง
ผมก็คือเขาเอาเอกสารมาส่งครับ
เออ
แล้วถ้าเอาเอกสารมาส่งเฉยๆของ
เออ เออเอาไม่เป็นไรถ่ายเอาไว้เอาคืนเอากลับเก็บกลับคืนไป
ครับ